มาอัปเดตนะครับซีรีส์เกาหลีนะครับที่มีกำหนดเข้าฉายในเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับว่ามีเรื่องอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย เรื่องแรก Red Swan ซีรีส์แนวแอคชั่นโรแมนติก เรื่องราวของหญิงสาวที่แต่งงานเข้าตระกูลเศรษฐี เพื่อที่จะมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบ และต้องคอยมาประคองชีวิตคู่ของเธอไว้ ถึงแม้ว่าจะรู้ว่าสามีของเธอแอบนอกใจมาตลอดหลายปี แต่ในวันหนึ่งเธอก็ได้มาพบกับบอดี้การ์ดคนใหม่ผู้ลึกลับ ที่จะมาเปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอไปตลอดกาลนำแสดงโดยเรนและคิมฮานึนโดยเรื่องนี้ครับมีกำหนดเข้าฉายทาง Disney Plus Hotstar นะครับวันที่ สาม กรกฎาคมนี้ เรื่องที่ สอง The Auditors ซีรีส์แนวดราม่า เราเรียนการทำงานของหัวหน้าทีมตรวจสอบบัญชีรุ่นเก่า กับพนักงานใหม่ของเขา ที่ต้องร่วมมือกันในการตรวจสอบการคอร์รัปชันในบริษัทก่อสร้างแห่งหนึ่ง นำแสดงโดย ชินฮาคิุน อีจองฮา และโจอารัม โดยเรื่องนี้นะครับมีกำหนดเข้าฉายทางวิวนะครับวันที่ หก กรกฎาคมนี้ เรื่องที่ สาม Good Partner ซีรีส์แนวกฎหมายดราม่า เล่าเรื่องราวการทำงานของทนายความด้านคดีหย่าร้าง ผ่านทนายสาวดาวรุ่งมากประสบการณ์ ที่ต้องมาทำงานร่วมกับทนายสาวหน้าใหม่ นำแสดงโดย จางนารา และนัมจีฮยอนโดยเรื่องนี้นะครับยังไม่ประกาศช่องทางการฉายนะครับ แต่มีกำหนดเข้าฉายวันที่ สิบสอง กรกฎาคมนี้ เรื่องที่ สี่ Sweet Home ซีซั่นสาม ซีซั่นที่ สาม ของซีรีส์สุดค้างแห่งปี สองพันยี่สิบสาม ที่ยังคงสานต่อเรื่องราวของผู้รอดชีวิตที่เหลือ ที่ต้องมารับมือกับกลุ่มมนุษย์สายพันธุ์ใหม่ ที่เตรียมทำสงครามกับพวกเขา นำแสดงโดย ซงคัง อีจินอุก อีชียอง โกมินชี จินยอง และอีโดฮยอน โดยเรื่องนี้นะครับมีกำหนดเข้าฉายทาง Netflix นะครับวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้ เรื่องที่ ห้า Serendipity's Embrace ซีรีส์รีเมคจากเว็บตูนเรื่อง Is It Fate เรื่องราวของรักแรก ที่ได้มาพบกันอีกครั้งในรอบ สิบ ปี หลังจากที่ทั้งคู่ไม่ได้เจอกันตั้งแต่สมัยมัธยม และได้มาตกหลุมรักกันอีกครั้งหนึ่ง นำแสดงโดย คิมโซฮยอน และแชจงฮยอบ โดยเรื่องนี้นะครับยังไม่ประกาศช่องทางการฉายนะครับ แต่มีกำหนดเข้าฉายวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้ และเรื่องสุดท้าย No Way Out The Roulette ซีรีส์แนวลึกลับระทึกขวัญ เรื่องราวของฆาตกรที่ถูกปล่อยตัวหลังติดคุกมา สิบสาม ปี และถูกสาธารณชนตั้งค่าหัวเพื่อเอาชีวิตเขาทำให้เกิดการต่อสู้ระหว่างคนที่มีหน้าที่ปกป้องเขา และคนที่พยายามเอาชีวิตของเขา นำแสดงโดยยูแจมยอง โจจินอุง คิมมูยอน และอีกวางซู โดยเรื่องนี้นะครับยังไม่ประกาศช่องทางการฉายนะครับ แต่มีกำหนดเข้าฉายวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้